Good God. Wait a minute, mother.
ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา ออกจากเงา Martial Warrior.
Yes.
Martial Warrior.
Stand up.
Martial Warrior. Martial Warrior.
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial Special สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial วันนี้มาแบบ Special ค่ะ จากที่เห็นตอนต้นรายการนะคะ ก็คือเป็น teaser ของวานเองค่ะ ซึ่งเป็น teaser ที่วานเนี่ยได้เข้าร่วมประกวด Reality show ชื่อว่า Martial Warrior ชิงฝัน Action Star นะคะ ก็จะเป็น Number เอ็ม ดับเบิลยู สี่ นะคะ ซึ่งในรายการนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการออดิชั่นเข้าไปใช่ไหมกว่าจะผ่านด่านต่างๆเนี่ยก็แบบเหนื่อยกันลากเลือดเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งแบบไปเข้าป่าไต่เชือกคลุกโคลนนะคะ แล้วก็ไปแบบว่าอะไรนะ เหมือนโดดหออ่ะเออด้วยนั่นแหละ แล้วพอเข้ามาในรายการได้นะคะ เขาคัดเข้ามาก็เหลือผู้แข่งขันแค่ สิบสอง คนนะ ผู้หญิง หก ผู้ชาย หก นะคะ เขาก็จะให้เราทั้ง สิบสอง คนเนี่ยได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ ไล่เลยตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ชนิดแรกก็คือมวยไชยานะ แล้วก็อาวุธปืนเป็นอันที่สองนะคะ อันที่สามก็คือเป็นคาโปเอล่าซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้จากประเทศบราซิลนะคะ ซึ่งพี่โต้งบูดาเบสเนี่ยเขามาสอนเรานะคะ อันที่สี่ก็คือเทควันโดโดยโค้ชเช โค้ชเชคนเก่งของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็คือ เอ็ม เอ็ม เอ หก เป็นกังฟูนะคะกับเหล่าซือชาวจีนนะคะ ซึ่งเขาสอนอยู่ในเส้าหลินประเทศไทยนะคะ เจ็ดนะคะก็คือไม้พลองนะคะ ซึ่งก็จะมีการสอนการควงการเข้าคู่ตีไม้พลองกันนะคะ แล้วสุดท้ายเลยศิลปะการต่อสู้สุดท้ายที่วานรู้สึกว่าวานชอบมากเลย เพราะว่ามันอยู่ในหนังการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราดูประจำเนาะก็คือเคนโดนั่นเองนะคะ วิถีแห่งดาบเคนโด นะ ซึ่งในการเรียนศิลปะการต่อสู้ทั้งแปดประเภทเนี่ย เราก็จะมีการฝึกฝนกับอาจารย์ผู้รู้ศิลปะการต่อสู้นั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีการฝึกกับกลุ่มของพี่สตันไปในตัว เพื่อนำศิลปะการต่อสู้ที่เราเรียนมาใช้ใน action นะคะ แล้วก็จะถ่ายเป็น cinematic ของแต่ละธีมออกมา เพื่อที่จะมาแข่งขันกันนะคะ ก็จะมีการคัดคนออกนะคะธีมหนึ่งคัดคนออกหนึ่งคน จนสุดท้ายเหลือแค่สี่คนนะคะ แล้วก็จะเป็นการแข่งขันสดนะคะ มีการถ่าย cinematic ก่อนแล้วประกอบกับการถ่ายทอดสด ซึ่งเราจะมาสู้กันบนเวทีให้ผู้ชมได้ดูนะคะ แล้วก็จะมีกรรมการตัดสิน นะ ซึ่งวันนี้ วานก็จะมาในธีมแรกสุดเลยก็คือ มวยไชยาค่ะ ซึ่งมวยไชยาก็เป็นมวยไทยแขนงหนึ่ง แต่เป็นมวยไทยของภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งครูมวยไทยไชยาที่เด่นๆเลยก็คือครูแปรงนะคะ เป็นครูที่เข้ามาสอนในรายการ Martial Warrior โอเค ในคลิปนี้นะคะ วานก็จะนำท่าจากธีมที่หนึ่งที่วานได้เรียนนะคะ ซึ่งธีมหนึ่งก็คือมวยไทยไชยาใช่ไหม แต่วานจะนำท่าที่วานได้เรียนในช่วงที่ทำ cinematic ของธีมมวยไทยไชยา ก็คือจะมีท่ากินรีเล่นน้ำนะคะ คือใน cinematic หลักๆมีสองท่า ผู้หญิงจะได้ทำท่ากินรีเล่นน้ำ ผู้ชายจะเป็นทะยานเข่าขึ้นไปบนรถกระบะ เพราะเราโฆษณารถกระบะนิสสันนาวาร่านะคะ แต่ว่า ทะยานเข่าเนี่ยเดี๋ยววานจะขอแยกคลิปดีกว่าเนาะ วันนี้มันอยากจะนำอีกท่าหนึ่งมามาสอนนะคะ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันเป็นท่าที่สวยงามพอควรนะคะ ชื่อท่าว่าบั่นเศียรทศกัณฐ์นะ ท่านี้ไม่มีในธีมนี้หรอก แต่วันอยากเอามาสอนนะคะ เพราะวันรู้สึกว่าเวลาเราเอาไปใช้กับ action มันรู้สึกว่าสวยงามมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันขอตัวไปเปลี่ยนชุดที่วันถนัดก่อนเนาะ แล้วเรามาดูการฝึกกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ท่าแรกในวันนี้นะคะก็คือท่ากินรีเล่นน้ำค่ะอ่าท่ากินรีเล่นน้ำจริงๆแล้วเนี่ยในตำรามวยไทยนะคะ มันจะเป็นท่าที่เราจะเหมือนกับคว้าคอคู่ต่อสู้ขึ้น แล้วเตะหลังใช้ส้นเท้าเนี่ยตอกไปที่ศีรษะของคู่ต่อสู้นะคะ มันจะสอนสองแนวก็คือ แนวที่เป็นท่าของในตำรามวยไทยเลย กับอีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่ดัดแปลงเพื่อใช้ในการเล่น action นะคะ ซึ่งใน cinematic ของ Martial Warrior เนี่ยเราก็ใช้ท่าดัดแปลงตัวนี้มาเล่น action เพื่อให้เกิดความสวยงามของท่าทางนะคะเอาเป็นว่าเรามาฝึกท่าแรกกันเลย การฝึกท่ากินรีเล่นน้ำนะคะ มันจะเป็นการเตะขา โดยที่เราจะ แอ่นตัว ไปด้านหลังนะคะ เพื่ออ้อมขาจากข้างหลังเนี่ย ขึ้นมาเตะหรือตอกส้นเท้าใส่บริเวณศีรษะหรือหน้าของคู่ต่อสู้นะคะ ฉะนั้นหลักการฝึกแรก ๆ เลย ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำนะคะว่าอยากจะให้หาอะไรจับหรือหรือว่าเราลองก้มลงพื้นเลยก็ได้นะ แล้วแตะแล้วเราก็ฝึกการเหวี่ยงขาขึ้นลักษณะนี้ก่อนนะคะ เหวี่ยงจากข้างหลังนะอาจจะหันฝั่งนี้ให้ดูนะคะ เหวี่ยงจากข้างหลังขึ้นนะคะ จากหลังขึ้นนะคะ ลองฝึกทั้งซ้ายและขวาสองข้าง นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ถ้า เราไม่สามารถยืดขาได้เยอะ เราสามารถงอขาได้นะ ตามตำรา Muaythai คือเราต้องคว้าคอก่อนใช่ไหมจากนั้นเราเหวี่ยงต่อขึ้น ลักษณะนี้ได้นะคะ เวลาต่อสู้จริงตอกส้นเท้าเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ถ้านำไปเล่น action การตอกส้นเท้าก็จะอันตรายต่อคู่ของเรานะคะ ฉะนั้นเราสามารถใช้ ช่วงฝ่าเท้าในการตบเข้าไปที่ศีรษะได้นะคะ แล้วก็ยั้งหน่อยถ้าเราไปเล่นคิวนะ เราจะตบปั๊บลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะคะ เราลองก้มตัวต่ำลงนะคะ แล้วก็เตะให้สูงขึ้นนะ คือ ถ้าตรงเนี้ยที่เรากอดคอเขาเนี่ยพอเรากอดเราดึงเขาลงมาใช่ไหมเราก็เตะอย่างเงี้ยไม่ต้องเตะสูงมากมันก็สามารถถึงศีรษะเขาได้เพราะเราล็อกคอเขาไว้แล้วนะคะล็อกลำตัวเขาไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใน action บางทีมันเป็นการแบบเข้าคู่เนาะอาจจะชกกันอยู่ปุ๊บคนนี้ชกมาเราเบี่ยงหลบเสร็จเราก้มลงนะคะก้าวขาก้มลงกินนารีเล่นน้ำขึ้น นะคะใส่ช่วงหัวข้างบนเลยนะคะฉะนั้นการเตะสูงมันก็ช่วยให้ท่าทางมันดูสวยขึ้นนะดูอีกรอบนะคะสมมติว่ามีคนชกมาปั๊บปั๊บปั๊บปัดหลบขึ้นเตะ ลักษณะนี้นะคะซึ่งเวลาเตะนะไม่ใช่แต่ว่าเราก้มตัวลงอย่างนี้นะเราต้องมองด้วยนะถ้าวันก้มไปทางขวาเห็นไหมวันก้าวซ้ายนำวันยังมองอยู่มองไปที่ขาตัวเองมองไปที่เป้าหมายนะคะพอเรามองเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็เอาขาขึ้นมาเตะ นะคะซึ่ง ทุกครั้งที่เราเตะเราจะเห็นเป้าหมายของเรานะอย่าแบบหลับหูหลับตาแล้วก็เตะไปนะคะซึ่งอันตรายมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาคู่ของเรากันนะคะจะได้ดูว่าทำยังไงกันไปดูกันเลยค่ะ เอาล่ะเรามูฟมาฝั่งนี้นะเราจะมาหาผู้ช่วยของเรานะคะอย่าสนใจคนนั้นนะคะคนนั้นพี่บิลลี่นะคะเขานั่งดูนะคะเราจะสู้กับพี่บ๊อบบี้ พี่บ๊อบบี้ เป็นหุ่นที่ยืนเองไม่ได้ต้องจับขึ้นมานะจริงๆเราน่าจะมัดเชือกเขาไว้เนาะแต่เราจะใช้ ลำตัวเขาพี่บ๊อบบี้ยืนขึ้น พี่บ๊อบบี้เป็นหุ่นที่เอาไว้สำหรับเรียนยูยิสูนะคะ กับพี่บิลลี่ด้วย สมมุติว่าเขาต่อยมาพี่บ๊อบบี้ต่อยแล้วนะแต่เรา เราต้องจับพี่บ๊อบบี้ไว้เพราะว่าไม่งั้นพี่บ๊อบบี้จะร่วงนะคะเราก็จะเหมือนเกาะคอพี่บ๊อบบี้ไว้นะคะจริงๆปกติหัวคนเรามันจะใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้พี่บ๊อบบี้คอเขาสั้นอ่ะมันขอเกาะตัวเลยแล้วกันนะคะเราสามารถเกาะอย่างนี้ไว้ได้นะคะแล้วก็ก้มลงไปนะแล้วก็เตะกินนารีขึ้นมาพี่บ๊อบบี้ล้ม <laughs> พี่บ๊อบบี้หนักอ่ะ
Nope.
เอาใหม่ นี่แหละ คนไม่มีคู่ก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ <laughs> จับพี่บ๊อบบี้ไว้นะอ่ะแล้วก็กินรีขึ้นมาปั๊บใส่หัวพี่บ๊อบบี้นะคะ เอาเป็นว่าท่ามันประมาณนี้นะ แต่พี่บ๊อบบี้ไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะเออเดี๋ยวจะมัดพี่บ๊อบบี้ไปกับเสานะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรารู้สึกเหมือนกำลังทารุณพี่บ๊อบบี้เลยนะคะ โดยการมัดติดเสาไว้ให้พี่บ๊อบบี้ยืนนะ อ่าสมมุติว่าเราจะเป็นการทำท่ากินรีเล่นน้ำในสไตล์ของ action นะคะ ไว้ใช้ในคิวนะ สมมุติว่าพี่บ๊อบบี้เนี่ยต่อยมาเราปัดปั๊บปั๊บแล้วหลบพี่บ๊อบบี้นะคะ เข้าข้างๆก้มลงนะคะก้าวขาก้มลงนะคะ เตะขึ้นปั๊บใส่ตัวพี่บ๊อบบี้นะคะ อาจจะใส่ตัวใส่หัวได้หมดนะคะ เอาใหม่นะ มองเห็นไหม เกาหัวเลย ปั๊บปั๊บเล่นคิวอยู่ก้มไปมองปั๊บเตะขึ้น เข้าปั๊บขึ้นข้าง จะกดตัวต่ำลงกว่านี้ก็ได้นะคะ เราจะได้เตะเขาได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ก้มนะคะ ก้มเตะขึ้นลักษณะนี้นะคะ หรือว่าใครไม่ถนัดแตะพื้นเลยก็ได้นะคะ ก้มลงไป ขึ้นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือกินรีเล่นน้ำนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่าบั่นเศียรทศกัณฐ์นะคะ ซึ่งกลมวยอันนี้นะคะ จะเป็นกลที่เรากระโดดพุ่งเข้าหาศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าเรานะคะ โดยเข่าทั้งสองข้างกระแทกเข้าที่อก แล้วศอกทั้งสองกระแทกเข้าที่หน้านะคะอ่าตัวนี้มันจะใช้กับกระสอบทรายตั้งพื้นตัวนี้นะคะ เวลากระโดดนะคะ ก็เน้นพุ่งเข่าคู่ให้สูงหน่อยนะคะท่านี้อาจจะยากนิดนึงเนาะ แต่วานคิดว่ามันเป็นท่าที่สวยงามพอสมควรสำหรับการนำไปใช้ใน action นะ ก็ลองฝึกการกระโดดเข่าคู่ขึ้นก่อนลักษณะนี้นะคะ ขึ้นคู่ก่อนนะคะ ถ้าใครได้แล้วก็แบบตอนนี้มันเหมาะกับการทำท่านี้มากเลย คือเรากระโดดพุ่งสูงขึ้นได้เลยนะคะ วิ่งมาจ้ำขึ้นนะคะ แล้วก็ ศอกเราเหวี่ยงขึ้นกดเข่าขึ้นคู่กันนะคะ จากการทำกับกระสอบเมื่อกี้นะคะ เราจะกลับมาทำกับกระสอบตั้งแขวนธรรมดาบ้างนะคะ ก็พุ่งเหมือนเดิม สังเกตนะคะว่ากระโดดเข่าคู่พร้อมกันเลยศอกขึ้นพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็คือท่าบั่นเศียรทศกัณฐ์นะคะ ถ้าใครกระโดดสูงได้ เวลาไปเล่น action เจอคนตัวสูงกว่า เราก็โดดทาบที่หน้าอกได้เลยนะคะ แล้วก็ศอกปักเข้าที่กลางศีรษะลักษณะนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าวานทำกับพี่บ๊อบบี้เนาะหันไปหาพี่บ๊อบบี้สิ พี่บ๊อบบี้ยังคง ยังคงยังคงถูกมัดอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ไม่ทำกับพี่บ๊อบบี้เพราะว่าข้างหลังพี่บ๊อบบี้เป็นเหล็กนะ ก็กลัว พี่บ๊อบบี้หลุดปึ๊ดแล้วเราหัวกระแทกเหล็กแทนนะคะ ฉะนั้นท่านี้ทำแบบกระสอบทรายให้ดูอย่างเดียวนะ ค่ะท่าในวันนี้นะคะก็มาจากธีมแรกของรายการ Martial Warrior นะคะ เป็นศิลปะการต่อสู้ชนิดแรกที่ได้เรียนรู้ก็คือมวยไทย Chaiya นะคะ ซึ่งท่าที่นำมาก็เป็นกลมวย กินรีเล่นน้ำและท่าบั่นเศียรทศกัณฐ์นะคะ ซึ่งกินรีเล่นน้ำอยู่ใน cinematic นะ เดี๋ยววานจะลง cinematic ของทีมวานนะคะ ในท้ายรายการนี้นะคะ ก็ลองดูนะอาจจะเห็นวานแวบๆไปแวบมานะคะ แล้วก็มีท่ากินรีเล่นน้ำกับท่าทะยานเข่านะ เดี๋ยวท่าทะยานเข่าอย่าลืมนะ จะทำให้ดูเหมือนกันนะคะใน อี พี หน้าๆเนาะ อี พี วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นเรามาติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมดู cinematic ตอนจบด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ พี่บ๊อบบี้ พี่บิลลี่
นิสสันนาวาร่า คนพันกล้า รถพันแกร่ง
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ